สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มายูจะมารีวิวนะคะ ไอเทมเด็ดนะคะ ที่คนผอมเขาจะต้องมีกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเรามุ่งมั่นจะผอมนะคะ เราก็จะต้องมีไอเทมนี้จ้ะ เออเสียงข้างไม่ใช่อะไรนะคะ คือบ้านอยู่ในป่ามากเลยนะคะ สัตว์เปิดก็จะมีเสียงเป็นเสียงประกอบเป็นเสียงเพลงไปนะคะ โอเคนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ไอเทมเด็ดที่วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ เออแม่ขอฟิลเตอร์นะคะ เพราะว่าหน้าสดนะจ๊ะ โอเคนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Apple Watch นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวซีรีส์ไนน์นะจ๊ะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ย unbox ออกมาแล้วเขาจะมีอะไรให้บ้างจ้า มาสดๆร้อนๆเลยนะจ๊ะ จาก Central World เมื่อวานนะคะ นี่นะคะ ดอดอดอนะคะ เปิดเข้ามาข้างในนะคะ ซึ่งเอาจริงแก ฉันไม่เคยมี Apple Watch เลยนะ คือคนอื่นเขาฮิตใส่กัน แต่อีนี่ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะได้หรือว่าอะไรยังไงเลย จนตอนนี้นี่แหละจ้ะที่รู้สึกว่าฉันจะต้องผอม ซึ่งมันวัดค่าอะไรได้บ้างก็ยังไม่รู้เรื่อง แต่ก็คืออยากจะมีไว้ก่อน แบบมีไว้เก๋ๆ รู้สึกว่าใส่แล้วจะผอม อ่า โอเคนะ นี่น่าจะเป็นสายนะจ๊ะ ซึ่งก็เลือกเป็นสีเทามานะคะ เพราะว่าถ้าดำก็กลัวจะแมนไป ขาวก็กลัวจะเปื้อนง่ายนะจ๊ะ ก็เลยจัดเป็นสีเทาตัวนี้มานะจ๊ะ ส่วนตัว watch นะคะ เขาจะไว้ตรงนี้มั้ง โอ้ ใครแบบใช้เก่งๆอ่ะ มาสอนด้วยนะ มันใช้ยากไหมเนี่ย ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย อืม นะ ไม่ ซึ่งเลือกเป็นตัวสีดำนะคะ ตัวจอนะคะ ซึ่งเป็นตัวนี้ เขาเรียกชื่ออะไรทางเทคนิคคือฉันก็ไม่รู้นะแก เออ อ่ะ มาต่อจ้ะ อ่ะ เปิดออกมาได้แบบนี้แล้ว นี่คือนาฬิกาของฉันเหรอ ฉันต้องทำยังไงต่อ เออ คือก็ไม่รู้เรื่องเลย อ๋อ เดี๋ยวนะคะ แล้วเขาก็เขาใส่มาอย่างนี้เหรอคะ แล้วต้องทำยังไงอ่ะพ่อแก อันนี้จากใครบ้านนอกเหมือนดิฉันนะคะ ก็เขาจะมีป้าย เขาจะมีบอกตรงนี้นะคะ ว่าใส่สายอะไรยังไงนะจ๊ะ เรามาลองใส่กันจ้ะ และนี่คือสายนาฬิกาจ้ะ โอ้โห สีสวย ชอบ โอ้ย สีนี้คือคือดูเก๋ๆ ดูมินิมอลมินิใจอยู่นะ ชดา และนี่นะคะ ประกอบร่างเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่คือน้องไอ Apple Watch ของดิฉันนะคะ ซึ่งสายนะคะ ก็จะเป็นสายสีเกรย์นะคะ สีเทาเทานะคะ แล้วก็ตัวข้างหน้านี้นะคะ หน้าจอจะเป็นจอ สี่สิบห้ามิลลิเมตร นะคะ ซึ่งจริงๆ ถ้าสมมติว่าผู้หญิงที่แบบข้อมือเล็ก จริงๆ เราก็ข้อมือเล็กมากเลยนะ แต่ว่ารู้สึกว่าใส่ตัวเล็กแล้วจอมันก็ดูเล็กไปด้วย มันอาจจะมองไม่ชัดเจนนะคะ ก็เลยเลือกเป็นไซส์นี้นะคะ เป็น สี่สิบห้า นะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ซีรีส์ไนน์ มันจะมีไซส์ สี่สิบเอ็ด กับไซส์ สี่สิบห้า นะ ถ้าใครข้อมือเล็กมากๆ หรือว่าชอบจอเล็กๆ มินิมอล สวยๆ แบบว่าเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงเงี้ย ก็เลือก สี่สิบเอ็ด ไป แต่ว่าเราก็เป็นสายแบบห้าวๆนะคะ เป็นสายแบบว่าสปอร์ตหน่อยนะคะ ก็เลยเลือกเป็น สี่สิบห้า นะคะ ซึ่งนี่ลองเทียบไซส์ให้ดูนะ นี่ข้อมือเรานะ แล้วนี่คือนี่นะ มันก็คือจะเต็มมาก เดี๋ยวลองใส่ให้ดู ก็คือจะใหญ่กว่าที่เคยใส่นะ แต่ก็รู้สึกว่าโอเค เพราะว่าเวลาเรามองจอมองอะไรเราก็อยากแบบให้มันชัดเจนเงี้ย อืม ไม่ใช่อะไรสายตาไม่ดี อืม สายตาตอน แรกยาว ตอนนี้สั้น ตอนนี้ปัจจุบันนี้ไม่รู้ยังไงนะ ไม่ได้ตูวัดแล้วนะ นี่จ้ะ ว้าว เฮ้ย ก็ถือว่าพอดีนะ เนี่ยสมมติเดินเหินอ่ะถ่ายสปอร์ตนะน่ะสมมติอะ เป็นไง เข้าไหม ได้ชอบ แต่คือมันทำอะไรต่อก็ไม่รู้ มันต้องไป sync ใช่ไหม เดี๋ยวไป sync แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่า sync กับโทรศัพท์เราจะทำยังไงจ้า นี่สายชาร์จ นี่ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ข้อสำหรับสายชาร์จนี้เขาจะให้เอาไว้ชาร์จกระตูดมันนี่ใช่ไหม นี่ไว้ชาร์จกระตูดมัน โอ้เขามีกันจนไม่รู้จะซีรีส์ไหนจนเขาเบื่อกันละอีนี่เพิ่งจะมีโอ้ย